สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีสู่ขู่สู่คนสู่หมองสู่บอน
สบายดีพี่น้อง
พอๆกับส่งน้องแคทคือเก่าพี่น้อง
คุยกับปุ้นพี่น้องมาเนี่ย
กินอีกแล้วพี่น้อง ข้าวปุ้นน้ำยาปลาดุกซีมือแม่มินี่ เหยื่อมันก็มีปีมีถั่วมีมะกะทิน มีกะหล่ำ เยอะแยะเลย ห่อนได้เปิดพัดลมเลยนะเฮ้ย ห่อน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  แม่มินี่ฮะก็เห็นแล้ว เมื่อกี้นี้ พี่จังหวะเขามีกับปีอยู่เลย
ถามมามีก็ได้
อยากเลย
มีกับปีมันยังถามหา
คือจังหวะเขามี
สงสารเขาเขาบ่ได้กินนี่
อันนี้ปลี
ว่าจะสิเผ็ดแท้
บด บดาชินบอสีมาส่วนไปตึก
แหบ่
แฮ
เออ
อยู่หวย
ข้อยก็ว่าจะไปอยู่เดี๋ยวนี้
หวยเท่านี้เลย
เออ มาใช่สะ
อันหมอดำแล้ววะ ห้าสิลงไปเอาแฮไอ้ไข่ แฮหน่อยเรา
เด้เขาก็สิให้ลาวตัวหนึ่งนะ <coughs> โอ้เสียงแก เฮ็ดแหดด้วย แหตัวหนึ่งเด้อ
แม่ขึ้นมา
ผมเลยลงมาหรือบ่
อืมลงมา แบกแฮแบกยัง
หืม
มันจะถึงนิดน้อง ลองจนเพิ่นกินแหละแต่เพิ่งเติม มาเด้อพี่น้องเด้อ
อืมอืม
เจ็ดเบย เจ็ดแต่อย่าใส่น้ำลายก่อน มายืมสิเด้อขอยสิไปอยู่สิเด้อ
สบายดีป่าลุง
มามาตามมา
กินเลยกินเลยท่านผู้ชม ไอ้ไข่ป่าไปซื้อแฮะ
กินพุ่นก่อนเถอะ
น่ะที่ลงมาเลย
เออถ้าลงก่อนเลยนะเว้ย
บอกเอาแฮให้เฮาแม่
บ่หายนะ
แฮก็ แฮเก่านะ
อืม
บอกนะ
ผ่าก่อนสิ
อืม
เลย
ท่านบ่ทา
บอกเชียเอาถ่ายไข่กันได้แป๊บหนึ่ง
ท่านบ่ทาก็บ่หาย เนาะเฮ้ย
เออขั้นประทากูหายฮักกันนั่งอยู่ดีละ
อืม นั่งหาแล้ว อาจารย์กับบ่ให้เฮไปตื้อพี่น้องเลย
ตื้อ
ไปน้ำการเอ้ย
ตื้อ แฮซองดวงกูไอ้ไข่ละ
สองดวง
ลีลาของไออีออนซอน
จะฟังได้
อิ่มแล้วดำ
หึ
อิ่มแล้วมาแล้วไหม
อิ่มแล้วโอ้ยเน้นท้องเลยเพชรกับเพชรน้ำกระปุ่นนะ
อืม
ของเจ้ากับเพชรคือกันเลย บ่มีกะปิบ่
เอาอีกละ เขากำลังว่าฉันก็ดูกับพี่ยุกี้ว่าอีกละ
อ่ะยังบอกกินกับปี
เอากินได้
อ๋อ กินนะ
เป็นยังเจ้าจังบ่กินกะปินะ <laughs> เขาเอา
มันเหม็นฮะ ขอโทษด้วยน้อง
ฮะ
มันเหม็น พอดีก็จะฆ่าเขาแล้วเขากินหักสัตว์ออกแล้ว
ลีลาของไออีออนซอน
กินดึกๆอยู่ไส้ดำ
บางแต่แดงหมดทำไมตึงกันเลย
น้ำมันบ่ลายบ่
ลายกันนะอย่างมันนะ
หลายแนะนำ
อืมลาย
มันไหลนะแค่นั้น
คือหวานจัน
บ่เอาจากลงมาดูอุ่นออก
ต่อให้อ้ายนั้นเป็นผู้บ่าวธรรมการ ลีลาของอ้ายอีอ่อนซอนเนาะ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
มันมัดประดับหน้าบ่
หึ
มัดประดับหน้าบ่
หมดได้ดำ
บ่มีน้ำ
ขอมีเยอะ วะ
เนี่ย
แต่ ไปกินหมดแล้ว มันน่ะมาก่อยที่ชมไม่ได้ นี่มันแซ่บ แก้วก็ มันจะเฮิมเลย
รสดีในกระปุกนะ
ว้าวแก้วมีอยู่นี่
อืม
เปิดหน้า
ตาดีอะฮะ
แก้วเจ้าว่าเนี่ย
อืม
เจ้าบอกกินไปแดกวะ
ปลาแดกดิบก็มากิน
เป็นยัง กะปิกิน
แพ้ก็เจียวเนาะ
เอ้า
อีแม่บ่
มาเป็นเมื่อวานนี่บ่
คือเผ็ดแท้
บักงัวโกยไปจ้ะ
อืม มันเสียสองท้องแบบเลย
เพียนแล้วยังบอกหากินยากินข้าว สิไปอีก
ถึงเวลาเลยกินข้าวเด้อ ถึงเวลาเลยขึ้นมากินข้าวนี่ตื้อ ไอ้ไก่เราตึงแฮเป็นตัวส่วนเราไปนำ
ตัวตึกว่าเป็นหม้อแห่
เออมาแล้ว
อันนี้ว่า
อืม
โอ้ขาดเลย แฮมาแตกตื้อต้นมันกับยากันเดียวตื้อกับป่าเด้อ เอาแต่แม่ปรากฏเอาแต่แม่ปรากฏตื้อคือตะวันบุ
หอใช่ละคือหลาน
ไม่ทำที่ไหนหรอวะ
ไว้เราจะโดดเลยวะถึงเลิศเอาแฮใหญ่เลยตึก
อันที่ละดำ
พก
เฮ็ดเว้ย
เขาบอกแล้วมันเพชร เขากินสองคำมันยันขึ้นหู
งานทำไว้ เพชร เอาผู้กินเพชรก็ได้แต่ได้แห้ง
หากคือกันกับเฮาเนาะกินเพชรบ่ได้ได้เลย เพชรอะไร ต่อให้อ้ายนี่เป็นผู้บ่าวธรรมากรลีลาเขาอายอีอ่อนซ้อน
เอาต่อไปใช้ดำ
ไปดำหน้ารับจ้าง
นับจ้างใครใครยังมีน้ำ
บ่ฮู้ หาแต่งเพลงเลยแต่งเพลง แม่ว่าเบิกเดียวลูกเคยลูก แม่เฮ้ย ว่าเบิกเงี้ยลูกเคยดิ เฮ้ย ว่าเบิกเงี้ยลูกเคยดิ เออ ผู้ชายมาแต่งให้ เขาโอ้ยโคตรคัก อย่าให้ลูกลูกเคยไปไหว้อีแม่เลยแหละตื้อ
เฮ็ดมันเอ้ยอืมดำเลย
เพชรนาลีไหล หูจะเหลือหมาหมา อุ้ยตอนน่ะเจ็ดบัดนี้ห้ากับขึ้นแปดเมื่อกี้นี่
เอาละพอเด้อ
กำลังสี่สิบแปดสี่สิบเก้าห้าสิบห้าเอ็ดห้าสองห้าสามห้าสี่ห้าห้า
อืม
ห้าหก
คันบ่เผ็ดมันก็บ่แซ่บ
ห้าเจ็ด ห้าแปดห้าเก้า หกสิบแล้ว หกสิบแล้ว อันนี้เก้านาทีแล้ว
เก่าแล้ว สดอีกก่อน
กำลังใส่
ยังแข็งยังแซ่บ ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ